สวัสดีค่ะพบกับน้องราชาแน่กับเด็กอันนะคะ หนูจะมารีวิวของนะคะ อันนี้ วันนี้ค่ะเขาส่งของของหนูมาได้นะคะ ก็หนูก็เลยมาจะมารีวิวค่ะ เดี๋ยวเรามาวาดรูปกันเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ มีสีหลายสีเลยค่ะ ดูนี่นะคะ อันนี้หนูเล่นไปแล้วหนูชอบสีน้ำมากเลยค่ะ ก่อนนะคะต้องตั้งก่อน หนูไม่ชอบ เดี๋ยวว่าเอาวาดอะไรดีนะคะ วาดกระต่ายไหมคะกระต่ายคนผมผ้าห่มมาโอเคไหมคะหนูติดหน้ากระเพงนู่นแล้วมีกาวให้ติดด้วยค่ะมีกาวสองอันเลยนะคะอันที่ดอกที่สองแล้วก็อันนี้กันลบอันนี้สีไม้แล้วก็อันนี้สีน้ำมันค่ะอันนี้ก็สีเทียนนะคะอันนี้ดินสอให้เราค่ะ อันนี้ก็ สีเขียวกันนะคะมันจะมีสีหลายสี อันนี้ก็สีน้ำมันค่ะอันนี้ก็เมจิกนะคะอันนี้ก็สีเมจิกเพราะว่านี้อัน แต่ตรงนี้ไม่มี ก็เลยมีสองอันตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีเลยไหมคะ เดี๋ยวเราต้อง อันนี้นะคะเราอะค่ะเราเอาแปรงนะคะเนี่ย โอ้แข็งแบบนี้เลยจ้ะค่ะ
Oh no.
ถ้าหนูเล่นมันก็ มันแข็งเนาะ แปรงแข็ง เนี่ยค่ะของหนูแข็งหนูไม่เลยจุ่มน้ำเดี๋ยวหนูต้องจุ่มน้ำอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันก่อนดีกว่าค่ะหนูไม่รู้ เอาหัวสีอะไรดีคะเอาที่สองวาดดูก่อนดีกว่า หัวสีเหลืองหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ <laughs> เมย์พูดผิด ระบายหัวก่อนนะคะ อุ๊หนูทำหัวแบบนี้ อันนี้คนนะคะหรือว่ารูปคน คนมีตาด้วยเหรอคะ
คนหรือกระต่ายคะเนี่ย
คนกระต่ายค่ะเนี่ย อันนี้นะคะไม่มีจมูกต้องทำปากก่อน แล้วก็จมูกจิ๊กจิ๊กจิ๊ก แล้วดูหน้าตาเหรอคะหนูวาดรูปตรงนู้นรุนแรงมากเลยค่ะอันนี้ที่หนูวาดเมื่อวานค่ะสวยไหมคะหนูวาดเองแต่มันขาดแต่มันพองแล้วเพราะว่าหนูติดกาวมันก็เลยพอง
Oh no.
หนูไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงหนูก็ทำแบบอย่างนี้สวยไหมคะ สวยไหมคะ
What?
คนดูคะสวยไหมคะ ถ้าสวยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ยังไม่บ๊ายบายค่ะวาดรูปให้ดูก่อนนะคะ
Okay.
เอาสีไหนดีเหรอคะ จะให้คนดูเลือกค่ะ
What?
เอาสีนี้ไหมคะ โอเคค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะรูปสวยไหมคะพิมพ์มาบอกด้วยนะคะ ถ้าไม่สวยก็บอกหนูนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ดูกันอะไร จะวาดรูปอะไรดี วาดรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม หนูวาดรูปแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ แบบนี้ มันก็ทำแบบนี้นะคะ ว่าหนูธรรมดาเลยไม่เป็นไรเขาจะซื้อ ไม่รู้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสีนี้เหรอคะ เดี๋ยวขอล้างน้ำก่อน อันนี้ก็อยากทำผมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าระบายสีนี้แล้ว มันก็จะฟูฟูไปอย่างนี้นะคะเนี่ย อย่างนี้อย่างนี้ มันก็จะเป็นดูนะคะ เห็นไหมคะ ต่อ ขอล้างน้ำก่อนนะคะจะได้ไม่แห้ง หนูล้างไม่สะอาดก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นหรือยัง เดี๋ยวเรา ลองระบายสีดูก่อนนะคะ เอาสีม่วงไหมคะ ไม่เอาดีกว่าหนู เอาสีอะไรดี เห็นไหมหนูเอาสีดำมันก็เหมือนสีเดิมเลย แต่ก็ดีนะคะ เป็นสีดำแต่หนูระบายได้นะ เห็นไหมหนูก็ระบายได้เนี่ย ขอตัวไปวาดรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ กระดิ่งฟุ้งฟิ้งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย